มาค่ะ แนะนำวิธีทำน้ำพริกอ่องแบบง่ายๆของคนล้านนาค่ะ เอาสูตรของแม่นมเด้อจะได้ง่ายๆสบายๆใครไม่ต้องมา อ่ะเขาใส่อะไรมั่งนอกเลยมาอันเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างลงแค่นั้นแหละค่ะทุกคนนะก็ใครไม่มีก็น้ำพริกตาแดงก็ได้เด้อสูตรของเขาอ่ะเรามาปรับปรุงเอาเรียกว่าสูตรไม่ตายตัวกะปิเอาอะไรลงก่อนก็ได้เนาะเอาลงเพิ่มไม่ใช่ลงก่อนเอาไปลงเพิ่มนะขั้นตอนแค่ง่ายๆค่ะที่หลักๆก็คือนะ พริก กระเทียมข่าเนาะ ข่าแล้วก็มีกะปินะคะหัวหอมแดงนะคะ หัวหอมแดงก็ใส่กระเทียมอีกนะอย่าลืมกระเทียมเด้อนะอันนั้นก็คือหลักๆของเขานะคะ บาไปติดตามกันไปนะคะเดี๋ยวแอดเอามาโชว์ให้แล้วเนาะอ่าข้างหน้านี่แหละเออหน้าตาเขาออกมาก็จะเป็นแบบนี้เด้อมา แล้วก็จะไปติดตามกันแบบใกล้ชิดนะคะไปกันค่ะ ไปแบบ เขาเรียกชนิดชิดเชื้อนะคะติดติดไง ติดตามกันติดติดไปนะคะมาค่ะเดี๋ยวจะเอามาให้รับชมนะคะทุกคนไปกันจ้าขั้นตอนตามนี้เลยค่ะ ดูเอานะง่ายๆค่ะไม่ต้องหนักรับรองอร่อยชัวร์นมชีวิตเรียบง่ายค่ะพามาทำน้ำพริกอ่องด้วยกันนะคะ มีแค่นี้นะเราจะทำน้ำพริกอ่องนะคะไปดูกันค่ะมีแค่นี้ล่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ปั่นเสร็จเนาะประมาณนั้นนะใส่หมูสับสองถุงนะคะนี่ค่ะสำเร็จแล้วแยกใส่ตู้เย็นค่ะทุกคนสิ่งที่เพิ่มเติมลงไปนะคะคือเรามีพริกสำเร็จนะน้ำพริกตาแดงนะห่อละสิบบาทนะ เราก็ใส่ไปหนึ่งห่อก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มกะปิอะไรลงไปแล้วนะคะมาเริ่มค่ะทุกคนนะวัตถุดิบลงแล้วนะคะนู่นน้องมาดามบัวก็จบแล้วนะคะโอ้นานเลยมาจบม้วน มาต่อกันยาวๆนะทำน้ำพริกอ่องกันค่ะวัตถุดิบนะเห็นหอมหัวใหญ่นะกระเทียมกะปิหวานลงไปแล้วนะคะ นะคะแล้วก็จะตามด้วยอะไรไปติดตามกันนะคะแล้วก็จะปั่นไปหนึ่งรอบเนาะอันนี้ปั่นให้แหลกหนึ่งรอบนะคะเราก็ จะมาปรุงด้วยปลาร้านิดนึงเนาะเราต้องปลาร้าเพราะเราใช้พริกสำเร็จรูปนะคะปั่นเครื่องปั่นกลัวจะไม่ละเอียดอ่ามาปั่นกันค่ะทุกคน ปั่นกันค่ะ ยาวๆไปค่ะเด้อยาวไปค่ะ น้องมาดามก็คุยส้นจ้อยๆว่าจะลงแล้วนะเออถ้านางว่าจะลงแล้วนะรอเป็นสิบกว่านาทีนู่นกว่านางจะลงนะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะไปค่ะตามตามนี้เลยค่ะทุกคนนะวันนี้อาจจะทำเฉพาะน้ำพริกนะแต่ผักลวกก็ยังนะคะทุกคนเดี๋ยวไปหาซื้อผักมาเติมเพิ่มเติมนะคะจะหาผักมาเพิ่มเติมเคล็ดลับของแอดไม่ใช่ใช้น้ำมันเราก็ต้องเอาเอาเนื้อมะเขือเทศลงไปปั่นนะคะทุกคนเตรียมพร้อมค่ะแล้วก็เคล็ดลับถ้าใช้หมูสับหรืออะไรแอดจะมีพริกไทยประมาณ สามถึงห้า เม็ดนะคะเนี่ยค่ะเอาลงไปค่ะทุกคนทุบๆแล้วก็ลงไปนะประมาณนี้นะอันนี้คือเคล็ดลับของแอดเองเด้อ ใครจะเอาไปใช้ก็ใช้เด้อมันไม่มีกลิ่นหืนไม่มีไม่มีกลิ่นแบบเหม็นคาวนะคะ แอดก็เอาลงไปแล้วนี่ค่ะเรียบร้อยนะแค่นั้นเองอืมพอหยิบมือนะประมาณเนี้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจนะคะกลิ่นออกมามันจะไม่โสภาประมาณเนี้ย ยาวไปค่ะทุกคนปั่นละปั่นเนื้อมะเขือเทศแล้วค่ะจะแหลกไปพร้อมๆกับ เครื่องปรุงของเราเนาะให้เห็นแค่นี้นะคะว่าแอดใช้ปั่นเอาเด้อ คือมันไม่มีแรงนะคะอากาศมันหนาวเย็นนะคะแอดก็จะกินมื้อค่ำๆนู่นนะเสร็จแล้วก็หน้าตาเขาปั่นออกจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือหน้าตาของเขานะคะ เคล็ดเคล็ดลับแอดก็จะเอาหมูมาละลายกับน้ำนิดหนึ่งเนาะมันเป็นก้อนกระใส่ตู้เย็นมันแข็งก็ทุกคนมาละลายแป๊บหนึ่งเนาะเอาออกมาตั้งนานแล้วเขาก็ไม่ละลายนะคะ เราก็คลุกคลิกคลุกคลิกแค่นี้แหละเราก็จะไม่ได้เติมน้ำแล้วนะในหม้อเราจะไม่ได้เติมน้ำเอาแค่นั้นเอง นะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคนไปกันค่ะยาวไปค่ะแค่นี้เองนะคะไปกันค่ะ คลุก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 แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปลงในหม้อ ไปปั่นกับ มะเขือเทศที่ในหม้อเนาะประมาณนี้นะคะไปค่ะดูวิธีของแอดนะง่ายๆเราไม่ได้ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันอะไรสักอย่างนะเราก็เมนูของแอดจะส่วนมากจะไม่ได้ใช้น้ำมันแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะไปติดตามกันค่ะว่าแอดมีเคล็ดลับอะไรยังไงนะคะไปติดตามกันใกล้ๆเลยนะคะ คืออันนี้แอดก็เป็น เขาเรียกอะไรไขมันสูงอ่ะเออเราก็ต้องดูแลนะเราสวแล้วนะเราก็อย่าเพิกเฉยนะคะทุกคนกลับมาดูสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองกันได้แล้วนะคะอย่าให้มันสะสมนะแอดก็สะสมมาเนาะมันจะเป็นแพ็กเกจแต่เราโชคดีไม่มีความดันก็คือนี่แหละเรา อย่าไปวิ่งตามกระแสให้มากนักประมาณเนี้ยอยู่กับอ่า ทำแบบรวบรัดนะใช้ใช้ไอ้พริกสำเร็จรูปนะทุกคนเนี่ยค่ะเราไม่ใช้น้ำมันเราก็ใช้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ น้ำพริกอ่องค่ะ มะเขือเทศก็เละไปนะแอดชอบอย่างนี้นะเละๆนะคะทุกคนเราจะสับแทนนะแล้วก็ใช้ไฟเคี่ยวไปนะทุกคนแอดไม่ใช้น้ำมันเด้อ นี่ค่ะ ใช้ไฟเบาๆไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบนะคะ วัตถุดิบก็ตามนั้นเลยนะคะตามนั้นเลยวัตถุดิบที่แอดเอาลงไปนะคะ นี่ไม่ต้องเติมน้ำนะเดี๋ยวน้ำเขาจะออกจากมะเขือเทศเองนะทุกคน เดี๋ยวมะเขือเทศเขาก็จะออก จะมีน้ำออกมาเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่เลย น้ำพริกมะเขือเทศเอ้ยน้ำพริกอ่องนะเนี่ยใส่หมูแล้ว นะน้ำก็จะออกจากหมูแล้วมะเขือเทศนะเริ่มออกแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ ใส่ทั้งหมูสับใส่ทั้ง ใส่หมูสับเนาะเนี่ย เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเนี่ยค่ะอ่ามะเขือเทศแอดก็เอาเพิ่มเนาะโอ้เหลือไว้เอาไปเพิ่มนะให้มันมีสีสันนะคะใครจะใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนอะเดี๋ยวแอดดูก่อนถ้ามันมีน้ำเยอะๆแอดก็จะใส่ไข่เนาะ แต่ถ้าไม่มีแอดก็จะเอาอย่างนี้แหละเอาเคี่ยวไปยาวๆค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าสรุปแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงสำหรับน้ำพริกอ่องนะนู่นเปิดน้อง มาดามบัวไว้นะคะโอ้เป็นชั่วโมงแล้วค่ะเพิ่งได้ยินเสียงนางค่ะ ติดด่านค่ะทุกคนอ่ะโอเคนะคะเนี่ยค่ะหน้าตาเขาจะประมาณนี้บ้านๆคนกาแอดรู้สึกว่ามันจะไม่เปรี้ยวเนาะเอามะเขือเทศลงไปอีกสักสามลูกนะคะไม่มีรสเปรี้ยวเลยค่ะชอบรสเปรี้ยวๆอมมันมีสามรสอะต้องกลมกล่อมเนาะ อันนี้ค่ะอ่าแล้วก็เพิ่มความนัวด้วยหัวหอมใหญ่อันที่รอบสุดท้ายจะโปะด้วยสีสันของเขานู่นน่ะใกล้สุกแล้วค่ะเราเอามาโชว์ไว้ก่อนนะคะ เพิ่มด้วยกลิ่นหอมด้วยข่านะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมน้ำก็จะออกแล้วนะคะทุกคนเนี่ยน้ำก็เราก็ต้องเอาให้งวดนะคะเอาให้หมูนุ่มๆเนาะ หมูเยอะไปไหมทุกคนหมูเยอะไปไหมคะ <laughs> หมูเยอะไปแล้วก็เราจะปรุงรสด้วยชูรสแล้วนะคะเอาผู้ใหญ่ชูลงไปแล้วค่ะทุกคนชุบก็ให้นะเดี๋ยวเราจะชิมดูว่าพริกโอเคไหมถ้าไม่โอเคเราเราเติมได้นะคะ หน้าตาน้ำพริกอ่องค่ะทุกคนเนี่ยค่ะน้ำพริกอ่องของเรานะคะ คนค่ะไม่เปรี้ยวค่ะเพิ่มมะเขือเทศลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเพิ่มไปค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนไป ยาวไปยาวไปนะคะน้ำพริกอ่องค่ะ เรามาเพิ่มสีสันด้วยหัวหอมนะจะหั่นยังไงก็ได้นะคะเอาไปเพิ่มเติมค่ะไปโรยไว้ข้างหน้าเนาะไปค่ะโรยด้วยหัวหอมนะคะประมาณนี้นะหัวหอมใหญ่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะโรยไปนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือมันจะเพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะคะโอเคค่ะ อีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวเรามีผักชีโรยหน้าอีกนะคะปั๊บแป๊บแป๊บหนึ่งค่ะค่ะเราโรยด้วยค่ะโรยแล้วนะคะเนี่ยโรยไปแล้วเรียบร้อยนะ โรยผักชีโรยหน้าคลุกให้เข้ากันเนาะให้มันทั่วนะคะทุกคนน้ำก็ประมาณนี้นะคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ นี่หน้าตาเราแก้ น้ำพริกอ่องเราก็ประมาณนี้นะคะแต่แอดชอบรสเปรี้ยวๆนะคะใส่น้ำมะขามก็ได้นะทุกคนใครจะปรับปรุงก็ใส่น้ำมะขามได้ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวก็ใกล้สุกแล้ว นี่ค่ะเริ่มละเริ่มมาแต่งหน้า ใส่สีปากทาแป้งแล้วเติมเติมอีกนิดหนึ่งนะอันนี้ก็หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมน้ำมันหมูไม่ต้องไปใช้น้ำมันพืชเราเห็นไหมเห็นไหมเยิ้มเยิ้มเราทุกคนนี่แหละถึงเลยเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปนะเทได้ไม่มีมะขามเปียกถ้ามีมะขามเปียกจะใส่นะแต่ถ้าใส่มะนาวมันคนละเรื่องเลยชี้โรยหน้าอีกนิดนึงค่ะทุกคนเดี๋ยวเราตักขึ้นถ้วยกันเนาะประมาณนี้นะ
ไว้ก่อนนะคะนี่คือวิธีทำของน้ำพริกอ่องค่ะทุกคนเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ก็ฝากตามนี้นะคะใครจะทำก็ทำได้ง่ายๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนอะเอามาแบ่งปันให้แล้วนะคะสูตรไม่ตายตัวค่ะค่อยๆทำไปเนาะน้ำพริกก็มีหลายๆสิ่งผักที่ประกอบนะวันนี้คลิปน่าจะยาวเกินไปแอดก็ขออ่า แนะนำแค่เพียงแค่นี้นะคะเราเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะก็ขอบคุณทุก user ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณที่ย้อนมารับชมนะคะและฝากเป็นขวัญและกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแอดก็จะตักเตรียมไว้พร้อมเนาะ แล้วก็เราก็จะมีอีกหนึ่ง อี พี แล้วไปผักลวกมีอะไรนะคะตอนนี้มันจะยาวไปเนาะ นะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านทุกคนด้วยนะคะแม่นมชีวิตเรียบง่ายหลากหลายสไตล์นะคะนี่ค่ะน้ำพริกอ่องของคนเมืองเหนือเนาะคนเมืองเหนือก็ เป็นอาหารพื้นเมืองแล้วก็เป็นอาหารที่ว่าเอาขึ้นโต๊ะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะอันนี้ก็เมนูนี้ของแอดน่าจะเป็น หมูเยอะไปนิดหนึ่งเนาะก็เพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างลงไปก็ตามนี้แหละค่ะทุกคนนี่ค่ะเอามาแบ่งปันให้เนาะเราก็กินคนเดียวไม่หมดนะเราก็มีการแบ่งปันให้น้องๆข้างบ้านนี่นะคะทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ คลิปนี้ก็สิบเอ็ดนาทีห้าสิบสามวินาทีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟนะคะเป็นบ้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยเนอะไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเนอะและพี่น้องที่อยู่ชายแดนด้วยเนาะ ใกล้ชายแดนนะคะก็มี จังหวัดหลายจังหวัดเนาะ บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลแล้วก็สุรินทร์แล้วก็สระแก้วนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวแคล้วคลาดปลอดภัยนะดูแลสุขภาพกันด้วยเนอะฝากเป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารทหารกล้าที่ เป็นแนว กั้นเป็นอะไรเป็นนักรบเนาะผู้วีรบุรุษเนาะผู้เสียสละอยู่ตรงนั้นนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวปลอดภัยนะคะขอให้กลับมาสู่ความสงบอย่างไวๆนะคะขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสุขสวัสดีทุกคนค่ะโชคดีตลอดไปตลอดกาลขอให้คุณพระคุณเจ้าใคร อพยพก็ขอให้ อย่าได้มีอุปสรรคอันตรายเนอะดูแลสุขภาพเด้อหน้าหนาวต้องเตรียมผ้าห่มนะคะศูนย์อพยพไม่รู้เขาจะเตรียมพร้อมอะไรให้ก็ขาดเหลืออะไรก็ จะมีคนมาดูแลหรือเปล่าเนาะขอบพระคุณค่ะนี่หน้าตาน้ำพริกอ่องแอดก็มีแค่นี้เนอะเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีตลอดไปตลอดกาลค่ะเราเจอกัน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย